วันนี้ค่ะ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดเหตุไฟไหม้โกดังเก็บของภายในบ้านพักหมอลำ นกน้อยอุไรพร เสียงอีสาน บ้านหนองใส ตำบลหนองนาคำ จังหวัดอุดรธานี จึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่นำรถดับเพลิง เทศบาลตำบลหนองนาคำ ตำบลหนองบัว รุดไปที่เกิดเหตุ โดยที่เกิดเหตุพบเพลิงไหม้กำลังลุกไหม้หญ้าแห้ง ลามไปไหม้โกดังเก็บของสำหรับใช้ในการแสดงหมอลำ ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านพักแม่นกน้อยอุไรพร ประมาณ สองร้อย เมตรซึ่งภายในโกดังมีทั้งกล่องพลาสติก ผ้าโฟม ไม้ฉาก อุปกรณ์การแสดง ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี ทำให้เพลิงได้ลุกลามอย่างรวดเร็ว ประกอบกับมีลมกระโชกแรงมาเป็นระยะ อีกทั้งเพลิงได้ลุกไหม้โรงรถ หรือเวทีไลฟ์สด ซึ่งมีรถกระบะ ห้า คัน รถเก๋ง สาม คัน รถบรรทุก หก ล้อ หนึ่ง คัน จักรยานยนต์ หนึ่ง คัน เจ้าหน้าที่ได้ฉีดน้ำสกัดไว้ เนื่องจากเจ้าหน้าที่ไฟฟ้ายังมาไม่ถึง ทำให้ไฟลุกลามไหม้ป่าไผ่อย่างรวดเร็ว ประกอบกับโรงรถ ซึ่งเป็นห้องไลฟ์สด มีโฟมติดฝาผนังเพื่อเก็บเสียงเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี และต่อมาค่ะ เจ้าหน้าที่ได้เร่งประสานรถดับเพลิง รวม สิบ คันมาช่วย เมื่อเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าอุดรธานีมาถึง ได้ตัดกระแสไฟฟ้าฉีดน้ำสกัดเพลิง ไม่ให้ลุกลามไปเวทีไลฟ์สด และบ้านเรือนประชาชนบริเวณใกล้เคียง โดยใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงจึงควบคุมเพลิงไว้ได้จากการสอบถามนายสุภมิตรชิมหลวง อายุ หกสิบห้า ปี น้องชายพ่อหลอดสามีแม่นกน้อย เล่าว่าตนอยู่บ้านใกล้กับบ้านพักเสียงอีสาน มีคนจ้างตนมาทำความสะอาด เก็บกวาดขยะหลังมีงานแสดง ตนจึงเก็บกวาดขยะมากองไว้ข้างโกดัง ซึ่งขยะมีจำนวนมากและกองใหญ่ เกรงว่าลมพัดจะปลิว จึงจุดไฟเผาขยะ แต่ไฟได้ลามไปไหม้หญ้า และลุกลามไฟไหม้โกดัง เก็บชุดหางเครื่องลำโพง ตนอยู่คนเดียวตกใจมาก ควบคุมเพลิงเอาไว้ไม่ได้ ทำให้ลุกลาม ซึ่งลูกน้องได้โทรไปบอกแม่นกน้อยแล้ว ถ้าให้ตนชดใช้ค่าเสียหายก็คงไม่ไหว ด้านร้อยตำรวจโทหญิงวิลาสินี อาสานาม รองสวสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานี ได้เดินทางมาสอบสวนสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ ทราบว่าเกิดจากการเผาขยะ และลุกลามไหม้โกดังและโรงรถเสียหาย ซึ่งยังประเมินค่าไม่ได้ ต้องรอเจ้าของบ้านกลับมาก่อน ส่วนนายสุภมิตรคนเผาขยะ ได้แจ้งข้อหากระทำการโดยประมาท เป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย เพื่อดำเนินการต่อไปค่ะ